เอาดิเออ เอ้ย เอาดิเอาดิ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ขออีกหน่อย โอ้ยจบไปแล้ว แต่คูณเราเยอะนะ ท่านผู้ชมเท่าไร เท่าไรเอา มาเบิ้งมาเบิ้ง <laughs> 10,000โอ้ยมาแป๊บเดียว กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เจอกับผมอีกเช่นเคยนะเฮียเหลาเขย่าโต๊ะนะวันนี้เรามากับเกม Werewolf's Hunt นะ หมาป่า ตัวคูณเยอะของเรานะท่านผู้ชม <laughs> ใครได้กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ อย่าให้เสียเวลานะวันนี้เฮียเหลาพกทุนมาอีก100 บาทอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมมา เริ่มกันเลยดีกว่า ขอ5 บาทไปเลย หมุนทีเดียวไม่ต้องเยอะ หมดก็หมดนะท่านผู้ชม ไม่ได้กลัว โอ้ยเอาดิแล้วคูณดูคูณท่านผู้ชม มาดิ เอาดอกแรกมาแล้วฮะ300 กว่าบาท เอาดิ แล้วยังไงมีต่อไหมนี่ดอกแพง แล้วคูณ15หล่นมาอีก เป็นไงท่านผู้ชมนี่มันต้องใจหน่อยเบ็ด50ไปเลยอย่าไปหยองนะ โอ้โหเสียดายรองเท้า แตกแล้วขอขึ้นเลยแล้วกันเอาอย่าบอกนะเบ็ดสูงไม่เข้านะ <laughs> เอาหน่อยสิเอาหน่อย เบ็ด50อย่างเงียบสิ มา สวยฮะดอกนี้ ยังไงต่อ ขอคนหน่อย คูณ10ก็เอา มานี่ เป็นไงนี่ ต้องดูเฮียเหลาเล่นเล่นนะ ขยับเบ็ดต้องแบบถ้าเกิดเข้าปุ๊บเราขยับเบ็ดปั๊บ ใจหน่อยเอาเรา scatter มา bet 50อีกนะท่านผู้ชม เอาดิ เอ้ย คนจะรวยช่วยไม่ได้นะท่านผู้ชมเอามา แจกหรือเปล่า นี่เป็นไง มาละ หนึ่งตัวขออีกหน่อย เดี๋ยวเพิ่งหมด อีก อีกหน่อยอีกหน่อย เอ้ยบาดเสียวซะเหลือเกินนะ <laughs> เอาดิ นี่เป็นไงล่ะคูณมาเยอะละ จะสุดหรือเปล่าท่านผู้ชม ไอ้ยังมีโอกาสไปต่อนะ <laughs> สวยฮะ เร็ว คูณไป74แล้วนะท่านผู้ชม เรายังไง เอ้ยยังรอดอยู่ <laughs> เอาดิ เอ้ย เอาดิเอาดิ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ขออีกหน่อย โอ้ยจบไปแล้ว แต่คูณเราเยอะนะ ท่านผู้ชมเท่าไร เท่าไรเอามาเบิ้งมาเบิ้ง <laughs> ดึงเบิ้งโอ้ยมาแป๊บเดียว คุ้มนะท่านผู้ชมโอเคพอดีกว่านะ เราแตกหนักแบบ เล่นแป๊บเดียวก็ จ่ายเลยนะท่านผู้ชมเอาจริงเกมนี้ อ่ะใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียเหลาด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม <laughs> โอเค กราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.